ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ หกพันห้า ในเวลานี้ กุตตาโวที่รู้สึกหวาดกลัวอย่างยิ่ง ไม่หลงเหลือความเย่อหยิ่งและความภาคภูมิใจเหมือนก่อนหน้านี้ เขาค่อยๆเดินถอยหลังกลับไปทางหน้าต่าง จำต้องพูดอ้อนวอนขอร้องอย่างหมดหนทางว่า ทุกคน หากมีเรื่องอะไรไม่พอใจพวกเรามาพูดคุยกันดีๆ อย่าได้หุนหันพลันแล่น หากพวกคุณต้องการเงินฉันสามารถให้เงินพวกคุณได้มากมาย คนละหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐ ไม่สิ ฉันจะให้คนละสิบล้าน ขณะที่พูดเช่นนี้ เขารีบพูดว่า ใช่แล้ว พวกคุณทุกคนไม่ใช่อยากดื่มไวน์แดง กินสเต็กและคาเวียร์หรือ เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะจัดเตรียมสเต็ก ไวน์แดง คาเวียร์ และอาหารระดับไฮเอนด์อื่นๆไว้ให้ ทรัฟเฟิลดำเป็นอย่างไรฉันจะให้ลูกน้องจัดส่งมาให้วันพรุ่งนี้ รวมถึงทูน่าครีบน้ำเงินที่อร่อยสุดยอด อาหารจีนและญี่ปุ่นที่เลิศรสที่สุด ใช่แล้ว พวกคุณชอบซูชิไหม มีตาเฒ่าคนหนึ่งในญี่ปุ่นที่ทำซูชิได้ยอดเยี่ยมมาก มีชื่อเสียงเลื่องลือ ขอเพียงพวกคุณเอ่ยออกมาเพียงคำเดียว ฉันก็จะให้เขามาที่นี่พรุ่งนี้ เสิร์ฟซูชิให้คุณด้วยมือของเขาเอง ถ้าเขาไม่ยอมมา ฉันจะสั่งฆ่าทั้งครอบครัวของเขาโจเซฟพูดประชดว่า กุตตาโว คุณคิดจะตีเช็คเปล่าให้พวกเราหรือ คุณบอกว่าจะให้เงินพวกเราใช่ไหม เช่นนั้นเอาออกมาเดี๋ยวนี้ บอกว่าจะให้เงินพวกฉันสิบล้านดอลลาร์ ตัวฉันไม่ต้องการสิบล้านดอลลาร์ของคุณ ขอเพียงแค่คุณสามารถให้สองล้านดอลลาร์แก่พี่น้องเหล่านี้ของฉัน ถ้ามีก็ให้เอาออกมาเดี๋ยวนี้ กุตตาโวพูดด้วยสีหน้าเศร้าสร้อย โจเซฟ ตอนนี้พวกเราอยู่ในเรือนจำฉันจะหาเงินสดมากมายมาให้คุณทันทีได้อย่างไร แต่ตราบใดที่คุณให้เวลาฉันสักหน่อย ฉันจะจัดหาเงินมาให้ครบแน่นอน โจเซฟเดินตรงไปหากุตตาโว บนใบหน้าแสดงรอยยิ้มประชดประชัน เอ่ยปากกล่าวว่า กุตตาโว คุณคงยังไม่เข้าใจจำชัดเกี่ยวกับสถานการณ์ของคุณ ฉันขอบอกตามตรง แม้ว่าฉันจะให้เวลาคุณ คุณก็ไม่มีทางนำเงินออกมาได้ กุตตาโวตอบอย่างรวดเร็วเป็นไปไม่ได้ เงินเล็กน้อยนี้ไม่สำคัญสำหรับฉันแม้แต่น้อย ฉันแค่ต้องโทรหาลูกชายของฉัน อย่างช้าที่สุดภายในพรุ่งนี้เวลานี้ เขาจะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย ไม่ว่าต้องการเงินสด หรือจะโอนเข้าบัญชีให้ก็ตาม ในเวลานี้ โจเซฟหันศีรษะมองไปรอบๆ หลังจากเห็นว่าผู้คุมไม่เข้ามาแทรกแซง นักโทษคนอื่นๆก็ไม่กล้าเข้ามายุ่งเกี่ยวเขาคิดว่าแม้พระเจ้ามีจริงและปรากฏตัวออกมา คืนนี้คงเป็นไปไม่ได้ที่จะช่วยกุตตาโวให้รอดชีวิตได้ เขาส่งสายตาให้ลูกน้องของเขา มีคนกลุ่มหนึ่งเข้าไปย้ายร่างลูกน้องของกุตตาโวที่ไม่อาจเคลื่อนไหวได้ โยนพวกเขาห่างออกไปหลายสิบเมตร เวลานี้ กุตตาโวเผชิญหน้ากับโจเซฟตัวต่อตัว โจเซฟยิ้มพลางพูดกับกุตตาโวว่า กุตตาโว หยุดดิ้นรนได้แล้ว ฉันจะไม่ปิดบังคุณ วันนี้ไม่ว่าอย่างไรคุณต้องตายอย่างแน่นอน กุตตาโวตัวสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัวสุดขีด พูดโพร่งออกมา โจเซฟ หากคุณฆ่าฉัน ตระกูลรอชัยจะไม่ยอมปล่อยคุณไปอย่างแน่นอน ลูกชายของฉันและครอบครัวซานเชสทั้งหมด ก็จะไม่ยอมปล่อยคุณไปเช่นกัน โจเซฟเมมริมฝีปาก แค่นเสียงคำหนึ่ง พูดว่า กุตตาโว ก่อนคุณจะตาย ฉันจะบอกความจริงให้คุณทราบ คนที่อยากได้ชีวิตของคุณไม่ใช่ฉัน แต่เป็นลูกชายของคุณ เป็นไปไม่ได้ กุตตาโวโต้กลับอย่างไม่ลังเล ลูกของฉันจะไม่ทำอย่างนี้ ครอบครัวซานเชสจะไม่มีวันทำร้ายญาติของตัวเอง โจเซฟยิ้มพลางพูดว่า เรื่องนี้เป็นลูกชายของคุณขอให้ฉันทำด้วยตัวเอง เขาฝากฉันบอกให้คุณรู้ก่อนที่จะฆ่าคุณ ครอบครัวซานเชสเป็นครอบครัวที่ยิ่งใหญ่ ไม่อาจให้รัฐบาลสหรัฐอเมริกาและตระกูลรอชัยร้างไว้ได้เพราะคุณ หากคุณยังมีชีวิตอยู่ ครอบครัวซานเชสก็ต้องถูกคนเหล่านี้ควบคุมตลอดไป หากคุณตาย ครอบครัวซานเชสก็สามารถหลุดพ้นจากพันธนาการนี้ได้ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณต้องเสียสละเพื่อครอบครัวซานเชสแล้ว ขณะที่พูดเช่นนี้ โจเซฟถามเขาว่า คุณคิดว่ารัชทายาทผู้สืบทอดตำแหน่งของประเทศใดประเทศหนึ่ง จะเต็มใจรอคอยอยู่ในตำแหน่งรัชทายาท ทุ่มเทอย่างสุดชีวิตจิตใจเพื่อให้บิดาผู้ให้กำเนิดกลับมา เมื่อบิดาผู้ให้กำเนิดถูกศัตรูลักพาตัวไปกักขังไว้ นั่นไม่ใช่คนงี่เง่าไร้ปัญญาหรอกหรือคำพูดนี้ทำให้กุตตาโวตกตะลึงตัวแข็งอยู่ในที่นั้นทันที โจเซฟเดินตรงเข้าไปหาเขา ถามต่อว่า กุตตาโว คุณคิดว่าลูกชายของคุณจะรอได้ไหม กุตตาโวก้มศีรษะลง เขาไม่มั่นใจและไม่กล้าตอบออกมา เมื่อเห็นท่าทางที่หมดสภาพของเขา โจเซฟหัวเราะเยาะออกมา บัดซบ คุณคงไม่ใช่คนปัญญาอ่อนใช่ไหม ขณะที่พูด โจเซฟเน้นเสียงคำว่าคุณเด่นชัดเป็นพิเศษ กุตตาโวที่อยู่ด้านตรงข้ามได้ยินเช่นนี้เขารู้สึกตื่นตระหนกอย่างมาก คำพูดนี้บีบหัวใจของเขาจริงๆ ฆ่าทั้งคน ฆ่าทั้งจิตวิญญาณ เขามองดูโจเซฟด้วยความหวาดกลัวอย่างยิ่ง พูดขอร้องว่า โจเซฟ ฉันขอร้องคุณ เพื่อเห็นแก่ความเป็นเพื่อนนักโทษด้วยกัน ขอทางรอดให้กับชีวิตของฉัน ขอให้คุณอนุญาตให้ฉันโทรคุยกับคนของตระกูลรอชาย พวกเขาจะช่วยให้ฉันกลับไปควบคุมครอบครัวซานเชสได้อย่างแน่นอน เมื่อถึงเวลานั้น ฉันสามารถให้ทุกสิ่งที่คุณต้องการได้ นอกจากนี้ ฉันยังสามารถปล่อยให้คุณออกจากเรือนจำแห่งนี้ โจเซฟยิ้ม พูดว่า เป็นไปได้อย่างไรกุตตาโว สาเหตุที่ฉันบอกเรื่องนี้ให้คุณทราบ เพราะวันนี้คุณต้องตายแน่นอน ฉันทุบหม้อจมเรือ ไม่เปิดโอกาสให้คุณล่อลวงหรือติดสินบนฉัน ความเข้าใจของฉันบอกฉันว่า ถ้าฉันไม่ฆ่าคุณวันนี้ ลูกของคุณจะฆ่าฉันพรุ่งนี้ และความเข้าใจของฉันยังบอกฉันด้วยว่า แม้คุณจะสามารถออกจากเรือนจำบรูคลิน ออกจากสหรัฐอเมริกาได้ ลูกชายของคุณจะไม่ยอมให้คุณกลับไปเม็กซิโกอย่างมีชีวิตแน่นอน ดังนั้นไม่ว่าอย่างไรคุณก็ต้องตายสถานเดียว ในเวลานี้จิตใจของกุตตาโวเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เขารู้ดีว่าโจเซฟบอกเล่าเรื่องราวต่างๆให้ตนเองทราบมากขนาดนี้ จะต้องไม่ละเว้นตนเองอย่างแน่นอน เป็นการตัดหนทางล่าถอยของตนเอง ทุกคำพูดของการสนทนาระหว่างคนทั้งสองล้วนเข้าไปในหูของเย่เฉินอย่างชัดเจนทุกถ้อยคำ บทที่ หกพันหก แน่นอนว่าลูคัสย่อมไม่ได้ยินสิ่งเหล่านี้ เขามองเห็นเพียงกำแพงมนุษย์ด้านในสามชั้น ด้านนอกสามชั้นเท่านั้น อดไม่ได้ที่จะพูดด้วยความประหลาดใจ ทำไมรู้สึกเหมือนมีบางอย่างผิดปกติ ถ้าพวกเขาแค่อยากจะสอนบทเรียนให้กับคนของกุตตาโว เรื่องควรจะจบลงแล้ว เป็นไปได้ไหม จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้ เย่เฉินลุกขึ้นยืน พูดด้วยรอยยิ้มแทนที่จะนั่งเดาอยู่ที่นี่ ทำไมไม่ลองเข้าไปดูให้เห็นชัดๆ เชี่ย ลูคัสสะดุ้งสุดตัว อุทานเสียงดังออกมา รีบรั้งตัวเย่เฉินอย่างรวดเร็ว พูดว่า พี่ชาย คุณอย่าเข้าไปดูความสนุกสนานร่วมกับพวกเขาเลย คนทั้งสองกลุ่มนี้ล้วนไม่ใช่คนดี พวกเราไม่อาจทำให้พวกเขาขุ่นเคืองได้ เย่เฉินยิ้มพลางพูดว่า ฉันไม่ได้จะไปเพื่อดูความสนุกสนาน ฉันจะไปเพื่อเป็นผู้สร้างสันติคุณนั่งรออยู่ที่นี่สักครู่ ฉันจะรีบไปรีบกลับ ลูคัสตื่นตระหนกอย่างยิ่ง เมื่อเห็นเย่เฉินหันหลังเดินตรงเข้าไปหากลุ่มคนเหล่านั้น เขาตะโกนด้วยเสียงต่ำ พี่ชาย ฉันไม่คิดจะยุ่งเกี่ยว เป็นผู้สร้างสันติแบบไหน ใครก็ตามที่ก้าวเข้าไปวุ่นวายในเวลานี้จะเดือดร้อนแน่นอน คุณรีบถอยกลับมาเร็วๆ เย่เฉินยิ้มให้เขา โบกมือแล้วก้าวเท้าเดินต่อไป ในเวลานี้กุตตาโวที่อยู่ท่ามกลางกลุ่มชนยังคงพูดอ้อนวอน โจเซฟวันนี้ถ้าคุณฆ่าฉัน นั่นหมายความว่าคุณขึ้นเรือโจรสลัดของลูกชายฉัน ลองคิดดู ตระกูลรอชัยจะไว้ชีวิตคุณอีกหรือ ฉันเป็นตัวประกันของพวกเขา ฉันอยู่ที่นี่ กิจกรรมทั้งหลายของพวกเขาในเม็กซิโกจึงสามารถดำเนินไปอย่างราบรื่น ถ้าฉันตายไป พวกเขาจะต้องลงโทษคุณอย่างแน่นอน โจเซฟยิ้มพลางพูดว่าเรื่องนี้คุณไม่ต้องเป็นห่วงแทนฉัน หลังจากคุณตาย ลูกชายของคุณก็จะเจรจาใหม่กับตระกูลรอชัยทันที เมื่อถึงเวลานั้นเขาจะประกันตัวฉันออกไป กุตตาโวพูดโพล่งออกมา นั่นจะเป็นไปได้อย่างไรโจเซฟ แม้แต่พ่อของตัวเองยังคิดฆ่าได้ เขาจะรักษาคำพูดกับคุณได้อย่างไร ตัวโตเสียเปล่าแต่สมองเล็ก คุณนี่โง่จริงๆ คุณจะไปรู้เฮ่อะไร โจเซฟพูดอย่างเหยียดหยาม กุสตาโว คุณคิดว่าฉันเป็นคนโง่ขนาดนั้นจริงๆหรือ พี่น้องของฉันจำนวนมากรู้ดีว่าลูกชายของคุณสั่งพวกเราให้ฆ่าคุณ ถ้าเขาไม่ยอมปกป้องฉันหรือพี่น้องของฉัน ข่าวเรื่องเขาสั่งฉันมาฆ่าคุณก็จะแพร่กระจายไป เมื่อนั้นเขาจะไม่สามารถยืนหยัดได้อย่างมั่นคงในครอบครัวซานเชส ส่วนตระกูลรอชาย คนก็ตายไปแล้วไม่อาจทำให้ฟื้นคืนชีพกลับมาได้ พวกเขาจะไม่ล้างแค้นให้คุณหลังจากที่คุณตาย เพราะตระกูลของพวกเขา จุดประสงค์หลักที่ผ่านมาหลายร้อยปีคือการทำผลกำไรมาเป็นอันดับแรก ถ้าคุณตายไป พวกเขาจะร่วมมือกับลูกชายของคุณโดยเร็วที่สุดอย่างแน่นอน ไม่เช่นนั้นเขาจะเสียหายมากมาย เรื่องแค่นี้คุณยังไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่าหลายปีที่ผ่านมา คุณครองอำนาจอย่างเผด็จการในเม็กซิโกได้อย่างไร กุสตาโวรู้สึกหมดหวังอย่างยิ่งในเวลานี้ เขารู้ดีว่าวันนี้เขาจะต้องตายอย่างแน่นอน เพราะลูกชายของเขาได้กำหนดสถานการณ์ความตายไว้ให้เขาเรียบร้อย โจเซฟวางแผนที่จะฆ่าเขาด้วยจิตใจแน่วแน่ ไม่มีใครที่อยู่รอบตัวเขาจะสามารถปกป้องเขาได้อีกแล้วในตอนนี้ เขาไม่มีหนทางอื่นใดนอกจากความตาย ในเวลานี้ โจเซฟหมดความอดทนที่จะพูดคุยกับเขาอีกต่อไป ดังนั้นเขาจึงชี้ไปที่ลูกน้อง พูดอย่างเย็นชา ฆ่าเขาเดี๋ยวนี้ ทันทีที่เขาพูดจบ ชายหนุ่มหลายคนถืออาวุธมีคมต่างกรูเข้าไปหากุสตาโวทันที เมื่อกุสตาโวเห็นปลายมีดที่เย็นเฉียบ เขานึกภาพไม่ออก วันนี้ความตายของเขาจะน่าสังเวชเพียงใด ในเวลานี้ ลูกน้องโจเซฟแต่ละคนแสดงท่าทางร้ายกาจ กวัดแกว่งกริชในมือ ขณะกำลังจะแทงกริชเข้าที่หัวใจและหลังศีรษะของกุสตาโว ในช่วงเวลาวิกฤตนี้ ทันใดนั้น ก็มีเสียงมาจากด้านนอกกลุ่มคนตะโกนเสียงดังว่า พวกท่านทั้งหลาย ไว้หน้าให้ฉันหน่อย รีบหยุดมือทันที